เอ้ยรอดไหมรอดไหมเอาเอารอดไหมไม่รอดอีกแล้วดับอีกแล้วครับโอ้ดับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ร้านบุญปู่ก่อสร้างสองนะครับ วันนี้เราจะพามาดู เจ๊หมูของเรานะครับ ทำหน้าที่ด้วยตัวเองเลยนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆกับภาระและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ครับ ส่งหินทรายลูกค้าครับวันนี้ทรายครึ่งคิวหินครึ่งคิวครับ และปูนหนึ่งกระสอบนะครับ ลงมือเองเลยครับวันนี้ไม่มีใครอยู่ โชว์ฝีมือเองเลยครับโอ้โหสุดยอดมาก นี่ไงเป็นไงเป็นไงนี่ไง <laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับผู้หญิงตัวเล็กๆครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆของบ้าน <laughs> เป็นไงดูวิธีการตักครับ อ่าพอได้ครับ ทำไงครับ โอ้โห ที่จริงไม่ใช่งานหลักของเจเขานะครับงานหลักของเจเขาคือเขาทำงานในห้องแอร์นะ แต่ไม่รู้เขาทำไมเขาเลือกความลำบากเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> โอ้ เอาครับ ผู้หญิงก็ทำได้ครับผู้ชายก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับใครที่จะเลือกทำครับ โอเคครับงัดเลยงัดเลยโอเค ไปไป ไป เดี๋ยวไปดูครับว่าจะแม่นหรือเปล่าเทใส่รถจะแม่นหรือเปล่าโอ้ดับอีกแล้วครับโอ้โห เจ๊หมู ดับไปสองรอบแล้วครับ ถ้าเป็นการสอบใบขับขี่นี่คือ ได้มาสอบแก้ใหม่เลยนะครับเนี่ย โอ้ยตักทรายครับทรายครึ่งคิว อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งคิวดีครับ แต่ก็ ก็คือแกมีความสามารถตักได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เร่งหน่อยเจ๊เร่งหน่อยเร่งหน่อย <laughs> โอ้ติดไหมติดไหมครับ หาเรื่องอีกแล้วเจ๊หาเรื่องอีกแล้ว <laughs> ดับสามครั้งแล้วครับโอ้จะเสร็จไหมเนี่ยปีนี้ ล้อล้อล้อดูล้อดูล้อหน่อยดูล้อ จะได้ไหมครับ สั่งปีนี้ส่งปีหน้าครับสำหรับเจ๊หมูตักเอง <laughs> เอาครับโอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ อ้าวยกขึ้นอีกหน่อยครับเดี๋ยวกระบะพัง โอ้สุดยอดครับถึงหน้ารถแล้ว เอาเอาไงเอาไงเอาไง เอาไงครับโอ้คลิปนี้ลุ้นทั้งคลิปเลยครับ คลิปนี้ลุ้นทั้งคลิปครับ เอาโอเค ยกอีกยกอีก เอาไง โอ้เยี่ยมยอดครับ ไม่ธรรมดาครับฝีมือของเจ๊หมู เอา โอเคยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก อ้าว ลงอีก อ่าเดินรถเข้ามาเรื่อยๆโอเคเดินรถเข้ามาอีกเดินรถเข้ามาอีก เคหมดแล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัก โอ้ผมก็สู้เนาะ ร้อนก็ร้อน ดูครับ ขับได้ทั้งครอบครัวนะครับครอบครัวนี้เป็น ครอบครัวที่สุดยอดมากนะครับ ทำงานได้ทุกคนเลยทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ช่วยกันทำมาหากินครับ วิธีคนจะรวยวสันว่า อ้าวทำไงครับ ธรรมดานะครับธรรมชาติเนาะ แกก็ไม่ได้ขับทุกวันเนาะแกก็เป็นงืงืองัก <laughs> มันเป็นงืองัก วันนี้ต้องทำหน้าที่เองครับไม่มีใครอยู่เลย ลูกชายก็ไปเรียนครับ ส่วนเฮียเขาก็ไปทำงานข้างนอกครับเอาหัวลากไปส่งหินทรายนะครับทำงานข้างนอก งัดขึ้น โอเคเอาวิ่งเข้า งัดขึ้น งัดขึ้น จะติดแล้วครับหาเรื่องแล้วเจ๊หาเรื่องแล้ว เอาครับลุ้นกันครับ อืดอืดงานเข้าครับโอ้ยทายไหมเอาได้ครับหลุดครับ หลุดครับโอ้โชคดีไปครับหลุดครับ อืม ตอนนี้คลิปไปปาไปห้านาทีแล้วนะครับทรายยังไม่ได้ถึงครึ่งคิวเลย <laughs> มาดูกันอีกครับ มาแล้วครับ มาที่รถแล้ว โอเค ยกขึ้น อ้าวไง โอเคครับสวยงามครับพอดีครับ ได้ทรายเยอะไหมเรามาดู <laughs> ประมาณสามคู่ <laughs> อ่าโอเคครับเป็นครึ่งคิวพอดียกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น อ่าสวยงามครับครึ่งคิวพอดีครับ ยกขึ้น เออ โอเคเหลือหินครับเหลือหินเหลือหิน โอเคครับผม เรามาดูการตักหินครับรอบนี้มาดูการตักหินของเจ๊หมูครับผม ดูเขาจะไปซ้ำลายเดิมไหม ถ้าซ้ำลายเดิมคืองานเข้านะครับตรงนี้มันจะหนืดๆนะครับ ตรงนี้มันจะหนืดๆครับไปฝั่งนู้น กำลังจะไปครับ โอ้ลูกค้าตามมาทวงแล้วครับเจ๊หมูตักทรายประมาณห้าชั่วโมงครับลูกค้ารอไม่ไหวลูกค้ามาแล้ว <laughs> ลูกค้าตามตามแล้วครับ ลูกค้าใจร้อนครับตอนนี้ผ่านไปห้าชั่วโมงครับเจ๊หมูยังตักหินไม่เต็มสักทีเอาหาเรื่องติดแล้ว อ้าวหลุดครับฝีมือไม่ธรรมดาครับนี่ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ โอเค เอาทำไงครับ โอเคครับซัดเข้าไปอีกแล้วหนึ่งดอกงัดขึ้นครับงัดขึ้น โอเคสวยงามครับ ดูล้อด้วยนะครับฝั่งนี้จะจมแล้วเนี่ย เอ้ยรอดไหมรอดไหมเอาเอารอดไหมไม่รอดอีกแล้วดับอีกแล้วครับโอ้ดับครั้งที่หนึ่งร้อย <laughs> อ่าไปดูกันครับ ไปดูกันเข้ารถจะเป็นไงครับไปดูกัน อ่ามา มาครับมามาครับ เมื่อกี้ลูกค้า ขับรถมาตามนะครับเมื่อไหร่พวกมันจะเอาไปวะ <laughs> น่าจะประมาณนี้ <laughs> ก็คือต้องเห็นใจเจ๊หมูด้วยนะครับอยู่คนเดียวครับ อ้าว ไม่คล่องครับแต่ก็ช่วยเหลือกันได้เนาะ สามารถแบ่งเบาภาระกันได้นะครับถึงจะไม่ถนัดเท่าไหร่ นะครับเวลา เฮียไม่อยู่เวลาลูกชายไม่อยู่อย่างนี้ครับเจ๊หมูก็สามารถทำงานได้เองนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับผู้หญิงคนนี้ครับ อ่าเทลงมาเลย หลุดรถแน่นอนผมว่ารู้จัก ตำแหน่งของปากตักแล้ว เอาไม่หลุดครับเจ๊แกแม่นมาก เดินหน้าเข้ามา เดินนะเดินนะ เดินนะ เดินนะ เออ <laughs> โอ้ สกิด roll bar นิดนึงครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ